กดที่หน้าจอแล้วขยายดิ เออไปดิไปล่ะ เออบ้าเออ
ได้มาไม่เคยเล่นไง
นี่ไงมันปรับตรงขีดมันเนี่ย
ไม่เคยเข้าใจ
เออมันก็ไม่หน้าจอเพราะ เราอยู่ที่โหมดของหน้าจอไอ้หน้าจอที่
ไม่เคยทำความเข้าใจกับโทรศัพท์
เห็นป่ะขยายได้ป่ะเนื้อ
ก็เลย มันจะง่ายมันก็จะเข้าใจตัวเอง โทรศัพท์ตัวเองเข้าใจง่าย
ได้ไหมได้ได้
นะ
เออ
มันต้องแตะตรงไอ้นี่ตรงมันไม่มีเนี่ยแตะตรงปุ่มเนี่ย แล้วก็มันก็มีขีดให้ขยายมันไม่ได้แบบเอามือไปจับซูมหน้าจออย่างนี้มันคนละแต่ละรุ่นไม่เหมือนกันไง
อ๋อ อืมอืม
ไม่มันมีค่าให้เราตั้งด้วยเราจะตั้งยังไงก็ได้
นี่ก็ทำได้แล้วรู้ละ
เอาตัวเร่งเสียงเป็น ตัวเร่งเสียงขยายก็ได้
นี่จะขยาย
มันอยู่ที่เราปรับ
ไม่มันแตก
หรือว่าจะเอามือ ขย จะเอาตัวเร่งเสียงมาซูมใกล้ไกลก็ได้แล้วอยู่ที่เราตั้งมันมีเมนูให้ตั้ง ปรับภาพให้เบลอได้ภาพ เราต้องเข้าไปตั้ง
เมื่อกี้ถ้าไม่แตะมันก็ไม่ขึ้นใช่ป่ะแต่ถ้าแตะแล้วมันขึ้นให้เรา
ใช่
ปรับไอ้
เนี่ยตรงเนี้ยที่มันให้
หน้าจอ
ขยาย
ปรับซูมเนี่ยตรงเนี้ย
เออเวลา
ปรับซูมแล้วมันก็จะมีขีดขึ้นให้เราเลื่อนหน้าเลื่อนหลัง
ได้บวกลบอะไรเงี้ย
ภาพนิ่งมาก
ใช้กันสั่นหรือเปล่า
ไม่รู้ไปใช้ตรงไหนกันสั่น ยังใช้ไม่เป็น
แตะไปที่ฟังก์ชันที่มันเป็นรูปมือ บนหน้าจอนะแตะเข้าไปมันก็จะฟังก์ชันมันจะขึ้นมาเป็นรูปมือ เจาะแตะไปที่ตรงมือ
มุ่งหน้าสู่
เป็นกันสั่น
เมืองแปดริ้ว กลางคืนแป๊บเดียว ขับกลางคืนนี้ใช้เวลากี่ชั่วโมง สองสองสามสามชั่วโมง
กลางคืนกลางวันถ้ารถไม่ติดก็ใช้เวลาเท่ากัน